สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร 0863779859 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
วาดิมบอกค่ะ ใช้ถุงยางตลอดเลย ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้ว
ใช้ถุงยาง
ถุงยางค่ะแม่
เอาจะใช้ถุงยางแล้วท้องได้ไงวะ
อุ้ยไม่รู้แม่
นะคุณผู้ชมนะฮะคดีนี้นะฮะหลายคนก็ติดตามมาตั้งนานแล้วนะน้ำอุ่นยังจำก็ได้ไหมคดีลาลาเบลนะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่านี่เลยนะฮะจำคุก8 ปีนะฮะแล้วก็แก๊งโซฟาแดงเจออีก5
ค่ะ
ปี 4 เดือน ติดตามได้ในช่วงเบรกแต่ช่วงกลางรายการนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะ แต้วนะคะ แชร์ภาพสุดน่ารักร่วมเฟรมพร้อมหน้าพ่อแม่ไฮโซไนค่ะ
นะฮะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่จริงแน่นอนนะคุณผู้ชมนะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะเป็นชาลำไยบำรุงสุขภาพคุณผู้ชมนะเพราะว่าในเม็ดแล้วก็ในเปลือกของลำไยมีสารตัวหนึ่งชื่อสารว่าโพลีฟีนอลนะฮะจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระและลดอาการอักเสบใครที่ปวดกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดข้อนะฮะหรือนักกีฬาที่กล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆต้องทานชาลำไยตราสวนในเวียงนะฮะเป็นชาบำรุงสุขภาพมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายโรงงานผลิตได้มาตรฐานปลอดภัยนะฮะไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลย ปกติ 1 กล่องราคาอยู่ที่ 550 บาท แต่วันนี้ลดพิเศษค่ะ เหลือเพียง 390 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยค่ะ แบบ 2 กล่องราคา 750 บาท แบบ 3 กล่องราคา 1,000 บาท และแบบ 5 กล่องราคา 1,500 บาท สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0863779859 ย้ำอีกรอบค่ะ 0863779859 ค่ะ
บำรุงสุขภาพนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะจำไว้เลยนะชาดื่มเพื่อสุขภาพตรานะสวนในเวียงนะคุณผู้ชมนะฮะวาดิมไม่จบไม่สิ้นคุณผู้ชมนะบอกใส่ถุงยางตลอดทุกคนรู้ความจริงรู้ FC รู้แฟนคลับรู้
ตายแล้วแม่
แต่ทำไมซาร่าลูกสาวฉันไม่รู้
อ๋อนั่นน่ะสิคุณซาร่าเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เลยนะคะสำหรับคุณวาดิมนะคะนายแบบชาวยูเครนหลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวก็มีแต่โอ้โหเรื่องให้เราเนี่ยตาตื่นกันทั้งนั้นเลยนะจากมหากาพย์ที่ไม่มีท่าทีว่าจะจบง่ายๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมาเทคุณซาร่าอย่างแรงด้วยการที่บอกว่าคบกับซาร่าแค่3 เดือนแล้วก็ไม่เคยบอกว่าจะแต่งงานในปีนี้ล่าสุดค่ะมีเรื่องออกมาให้ชาวเผือกตาโตกันอีกเพราะว่าวาดิมออกมาตอบคอมเมนต์ของคนที่มาถามแบบรัวๆในเรื่องของซาร่า ซึ่งนะคะมีคนในชาวเน็ตเนี่ยเขามีการแนะนำว่าให้วาดิมไปออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยหน่อย แล้วก็พูดความจริงทั้งหมดเลย ซึ่งวาดิมเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เรื่องนี้มันดราม่าไปมากกว่านี้นะ แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าหลายคนก็รู้ความจริงก่อนที่เขาจะออกมาพูดอะไรด้วยซ้ำและสุดท้ายท้ายที่สุดก็มีคนเข้ามาถามวาดิมว่ารู้จักไหมถุงยางอนามัยรู้จักหรือเปล่า วาดิมเนี่ยก็ให้คำตอบนะคะกับทางเรานะคะบอกว่าผมใช้ถุงยางตลอด หลายคนก็เลยถึงกับไปไม่เป็นนะคะแล้วก็เกาหัวแกรกๆว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วเรื่องทั้งหมดมายังไงกันแน่
โอ้นะฮะก็เราไม่รู้นะว่าเขาบอกเขาอาจจะพูดในโซเชียลว่าเขาใช้ใส่ถุงยางตลอดแต่ชีวิตจริงเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่หรือไม่ใส่เพราะการใส่ถุงยางเป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็ป้องกันก็เป็นการคุมกำเนิดด้วย
ค่ะแม่ อ๋อ
นะฮะ มันเคยมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังไม่เกี่ยวกับน้องซาร่าไม่เกี่ยวกับวาดิมนะฮะ
ค่ะ
มีดาราท่านหนึ่ง
ค่ะ
ท้อง
อือฮึ ท้องโดยที่
ยังหาผัวไม่ได้
อ้าว
แต่โทรมาหาเพื่อนพี่
ว่าไงแม่
เพื่อนพี่เป็นนายแบบ
ค่ะ
ดาราคนนี้เป็นนางเอกของช่อง
เหรอ
ท้อง
ตอนนั้นกับตอนนี้ตอนนั้นต้องดังแน่นอนใช่ไหมดังมากแล้วตอนนี้เขายังอยู่ในวงการไหมแม่
ดังทุกคนรู้จักหมด ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วเหรอ
ก็มีลูกแล้ว
อืม
ก็ โทรมาหาเพื่อนพี่เพื่อนพี่เป็นนายแบบตอนนั้นพี่ทำช่องเคเบิลช่องหนึ่งแถววิภาวดี
อืมอืม ค่ะเขาโทรมาหานายแบบทำไม
บอกว่า ฉันท้องกับเธอ
เหรอแล้วทำไมเขาอยู่ดีไปพูดอย่างนั้นนะ
เขาคงจะมีเซ็กกันกับนางเอกคนนี้นางเอกช่องนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
เพื่อนพี่ตอบไปว่าไงรู้ไหม
ว่าไงแม่
จะท้องได้ไงทุกครั้งที่ผมเอากับคุณผมใส่ถุงยางตลอด
เอาเหรอ
นางวางสายเลยอะ
เฮ้ย เขาไม่ตรวจ DNA
ไม่ต้อง
อะไรอย่างนี้
ผู้ชายพูดว่า ผมมีอะไรกับคุณผมใส่ถุงยางตลอดจะท้องได้ไง
แล้วทุกวันนี้เขารู้ยัง
เขาก็วางสายเลยอะ
เหรอแล้วทุกวันนี้เขาหาพ่อได้หรือยังแม่ มีแล้ว <laughs> อ่ะแม่บอกหน่อยสิ
โอ๊ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ไม่อยากจะไปพูดไงเขาก็ไม่มีครอบครัวใหม่แล้วไง
ใช่ใช่อืม
เขาไม่มีครอบครัวแล้วไง
อ๋ออ๋อ ก็ปล่อยเขาไปเขามีครอบครัวของเขาแล้ว
เขามีครอบครัวไปแล้วไงเขามีลูกที่ดีมีสามีที่ดีไปเรียบร้อยแล้วอะ
อืม อืมอืมอืม
แต่เขาโทรมาหาเพื่อนแม่ไง
ค่ะ
บอกว่าท้องเพื่อนแม่บอกท้องได้ไงผมใส่ถุงยางมีอะไรกับคุณผมใส่ถุงยางทุกครั้งไม่มีครั้งไหนที่ผมไม่ใส่ถุงยาง
อุ้ย โอ้โห
เขาวางสายเลยอะ
ค่ะวางสายไปเลยอ่ะเออ
สรุปว่าลูกใครวะ แต่เขาก็ออกจากวงการไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นางเอกดังนะฮะ
อืม
จับตาสัมพันธ์บีกับอ๋อมนะฮะอ๋อมอรรคพันธ์นะเที่ยวยังไงให้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
เขาบอกให้สลับกันใช่ไหม
อ่าสลับแม่
สลับกันใช่ไหมมาซาร่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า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 
ยังไงต่อคะ
อ่านี่เลยนะคะแม่
เอาสลับกันดีกว่าเอาอิงอิงแล้วกันจำอิงอิงได้ไหม
อ่าเพราะมัน อ่า จำได้แม
อิงอิงที่มีข่าวกับพี่เป๊กสัญชัยเองตระกูล
่ อ่าเป็นอดีตสาวผู้ดูแล
นะฮะแล้วก็ตอนแรกมาบอกว่าตัวเองโดนพี่เป๊กทำร้ายแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะล่าสุดอิงอิงบอกว่าโบ้ยไปถามวาคิมด้วยนะฮะหลังถูกถามว่าฝ่ายชายเนี่ยมาจีบเขาหรือเปล่า
อืม วาดิมนี่แหละแม่
วาดิมหรือวาคิมเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็สำหรับวาดิมก็อิงอิงนะคะตอนนี้มีหลายคนจับตามองเพราะว่านะคะเขาไปสังเกตเห็นว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขา follow Instagram กันนะคะก็เลยว่าเอ๊ะสองคนนี้เนี่ยเขารู้จักกันหรือเปล่าหรือว่ามีใครตามจีบใครไหม ตอนแรกในอิงอิงก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่ได้สนิทหรือว่าไปรู้จักกับวาดิมมาก่อนแค่ว่าวาดิมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของพี่ที่รู้จักกันแล้วก็เห็นว่าเป็นนายแบบหล่อก็เลย follow Instagram ไปแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ย follow กลับมาเหมือนกันนะล่าสุดอิงอิงค่ะเธอก็ได้เล่นถามตอบกับแฟนๆของเธอใน IG Story ของตัวเองซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ถามว่าวาดิมจีบไหมคะหรือว่ามีคนคุยไหมคะตอนนี้อิงอิงก็เลยเข้ามาตอบคำถามนี้ว่าต้องถามวาดิมส่วนตัวไม่ได้รู้จักนะคะแค่อยู่ในวงการแคสงานเฉยๆ
อ๋อเขาไปแคสงานคงเจอกันนะคะไม่มีอะไรนะฮะ
อ๋ อ
ย้อนกลับมาที่ข่าวเมื่อกี้นะฮะจับตาความสัมพันธ์ระหว่างบีกับอ๋อมอรรคพันธ์นะฮะเที่ยวยังไงให้เหมือนกันฮะ
ก็เป็นทั้งหนุ่มโสดแล้วก็สาวโสดที่ฮอตมากๆเลยนะคะพออยู่ด้วยกันแล้วหลายคนก็เลยจับตามองสำหรับนะคะพระเอกหนุ่มวิกหมอชิตค่ะคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะคะแล้วก็นางเอกคนสวยของฝั่งอโศกอย่างคุณบีน้ำทิพย์นะคะตอนนี้ถูกแฟนๆจับสังเกตภาพที่ทั้งคู่ถ่ายลงอินสตาแกรมในช่วงนี้เป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยเขาไปเที่ยวทะเลดำน้ำชมวิวนะคะทำให้หลายคนสะดุกกึกค่ะต้องเพ่งแล้วเพ่งอีกเพราะว่าสถานที่ที่ทั้งคู่ไปเนี่ยมันเป็นสถานที่เดียวกันแถมมุมถ่ายรูปก็ยังเป็นมุมเดียวกันอีกหลังจากนั้นสาวบีก็ยังปล่อยภาพคู่กับหนุ่มอ๋อมนะคะพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า about last night นะคะทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบว่าเยอะมากเลยบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆพี่บีพี่อ๋อมอะไรยังไงคะอธิบายหนูทีจิ้นได้ไหมคะงานนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นกันว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นเหมือนที่หลายๆคนถูกจับคู่จากสถานที่ไหมหรือเปล่า
นะก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะต้องพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะต้องขอขอบคุณ ชาลำไยตราสวนในเวียงบำรุงสุขภาพนะใครที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะฮะ
อืม
ข้ออักเสบข้อเข่าอักเสบนะต้องทานชาตัวนี้นะวิธีการทานง่ายๆเลย1ซองนี่นะฮะสามารถทานกับน้ำร้อนได้3ครั้งจิบได้ทั้งวันเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าในเม็ดและก็ในเปลือกของลำไยมีสารตัวหนึ่งชื่อสารว่าโพลีฟีนอลนะฮะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนักกีฬาก็ทานได้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาน้องๆก็ทานได้นะฮะ
อ๋อ เลิศ
เป็นชาลำไยที่มีก็เรียกว่าไม่มีคาเฟอีนและก็ไม่มีน้ำตาลด้วยดื่มได้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องปลอดภัย 100% มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ใช่ค่ะวันนี้มากับโปรสุดคุ้มด้วยนะคะ1กล่องปกติราคาอยู่ที่550 บาทตอนนี้เหลือเพียง390 บาทเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองด้วยอีกนะคะสำหรับแบบ2กล่องราคา750 บาทแบบ3กล่องราคา 1,000 บาทและแบบ5กล่องราคา 1,500 บาทสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0863779859 ย้ำอีกรอบนะคะ 0863779859 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันที่คนนี้เลยแล้วกันนะพี่ตู่นันทิดานะฮะเตรียมลงสมัครชิงนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
ปากน้ำนะฮะไม่ต้องสืบนะฮะว่าอดีตของเธอคือใครนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ดังมากนะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ค่ะ <laughs> อ่ะ ค่ะ